สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันกวักมรกตนะคะต้นที่เหลือนะคะ มาที่ต้นที่1ก่อนเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่เราแยกจากกอนะคะตอนนี้มีหน่อแล้วนะ ต้นนี้ใครสนใจราคา250 บาทรวมส่งนะคะ ส่วนต้นนี้เราก็แยกออกจากกอเหมือนกันค่ะ ตอนนี้มี ยอดใหม่หน่อใหม่แล้วนะ ต้นนี้ใครสนใจ250 บาทนะคะ และต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็น ก้านอ่อนที่เราทดลองชำนะคะตอนนี้มีหัวมีรากสวยงามมากต้นนี้280 บาทนะคะ และต้นนี้ค่ะต้นนี้เป็นอีกต้นที่มีหัวใหญ่แล้วนะคะเราแยกหัวออกมาจากกอเดิมนะคะ ต้นนี้ใครสนใจนะคะ450 บาทค่ะ450 บาท ส่วน กระถางนี้นะคะเป็นกระถางที่เราทดลองใช้ดินปลูก ที่เราไม่ถนัดนะคะ ผ่านไป1 เดือนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเช็ครากนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคนไม่มีราก แต่ยังรอดอยู่นะไม่มีรากโผล่ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนดินใหม่นะคะที่เราถนัด แบบนี้ แบบนี้ที่เราถนัดแบบนี้เราไม่ถนัดนะคะแล้วเราก็สังเกตว่ากวักมรกตเราโตช้ามาก ต้นนี้นะคะถ้าเพื่อนสนใจนะวันนี้เราแบ่งปันให้ ในราคา 599 บาทนะคะ มีหน่อแล้วนะ599 บาท ส่วนต้นนี้เราก็ฝากเสียบไว้นะคะ ไม่เน่ากำลังจะมีราก นะคะแต่รากเดินช้ามากเพราะว่า วัสดุปลูกเราไม่ถนัดด้วยนะคะ ต้นนี้ถ้าเพื่อนสนใจนะกิกกี้แบ่งปันให้ในราคา170 บาทนะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกวักมรกตยอดทองค่ะต้นนี้150 บาท อันนี้ยอดทองนะคะ240 บาท และต้นนี้เป็นกวักมรกตด่างเหลืองนะคะใบเผือกนะคะ ราคา100 บาทค่ะ จะรีบเอาน้องนกไปส่งที่ขอนแก่นนะคะ งั้นใครสนใจก็ค่อยโทรหานะคะ เจอกันที่ขอนแก่นค่ะ